กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน ในคืนที่ฝนตก ตอนนี้ก็สิเข้าค่ายหว่างสองทุ่มเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็สิลงตามถ่ายได้พี่น้องเอ้ย สิลงตอนประมาณเที่ยงเที่ยงคืนบ่ <laughs> มาเลาะเยื้องกบน้อยพี่น้อง ยังวะ ยังเต้นตามตีน สรุปพ้นมันมาทางไหนทางนี้หรือว่าทางนี้ มาเลาะเยื้องกบน้อยพี่น้อง เพราะว่ากบน้อยปีนี้แล้ว ถ้ากบใหญ่ก็บ่อยากแล้ว มันป่นชะเนาะไม่สมบ่แซ่บแล้ว พี่น้องเขาเห็นแล้วเขาสิป้อง ตัวน่าสิเป็นกบน้อยแต่ว่ามันตัดตั้งแต่ ก่อนหมู่ เอาได้แล้วพี่น้อง อันนี้ก็เป็นกบน้อย แต่ว่ามัน กบน้อยข้างก่อนเนาะพี่น้อง มันข้างก่อนเอาเฮ้ยมาหน่อยนี่ เบาใจ อันนี้มันจะเป็นกบน้อยมันตัดก่อนหมู่แต่ดึกดำบรรพ์แต่กบปีนี้นะพี่น้องกบเดือนหกนี่แหละ ใจไปดีนะกบเดือนกบแม่แต่ว่ากบปีนี้ แม่นเนาะ มากับเบาใจ
ไปพี่น้องหนาว
เอา
บ่ว่าหลายหนาว
หนาวกับเยื่องซะก่อน เพราะว่า หามาป่นใส่หน่อไม้สม
โอ้ผมเล่น
เริ่มจะมีโคมคนลงมาเยื่องนำเลยหมู่เฮาลงมาตั้งแต่ผ้าเหลือมๆพู้นพี่น้อง
ยาก งั้นก็บริสุทธิ์ของมันคือทำเป็นทำเป็นทำ อะไรหลายดอก มันละสิบกว่าโต คนหน่อยนะ
เยื่องหาตัวสีใหญ่ๆมาพี่น้อง เลาะไปนำกัน มาส่องมึงในของเฮาพี่น้องเพราะว่าตอนเฮาก็เยื่องมาเฮิงเติบแล้วแหละ มีแต่กบน้อยปีนี้ได้พี่น้องเอ้ยนี่ บ่มีกบปีกายจักโตเลยพี่น้องเอ้ย กบน้อยปีนี้โอ้ย
ต้น
ให้จังเอามาถางกล้องข่อย
ต้น หนาว ไป อย่างนี้
เฮาสิเลาะขามไปทางหน้าน้องดำนำ
เรื่องเงินมาได้ลงไม่เยี่ยมพี่น้อง
ลายห่วย แม่นมันเป็นเดือนแล้วบ่เฮาบ่ได้ลงมาเยือง
เพราะว่า มันจะไปลงมาเยี่ยมฝนบ่ตก
ฝนบ่ตกแล้วเฮาบ่ได้ลงมาเยือง ตอนนั้นกับกบน้อยก็บ่ทันบ่ทันเป็นอีก
ฝนบ่ตก
ตอนนี้กบน้อยมันเป็นแล้ว
ฝนบ่ตกก็ลงมาก็ได้
โอ้โอ้นี่ นี่ นี่พี่น้องรู้สึกได้ว่าต้องแม่นเพิ่นแน่ๆ เพราะว่าเพิ่นมีการแล่นปบหั้นนะ นี่หมอใจมาเมียนไหมจึบอืมเยี่ยมเบิ่งค่ะ
เดือนกันนี่ใช่ ออกหากิน
ใช่ใช่บ่ค่ะ
ออกหากินสี่เดือนค่ะ
ขี่กระเดือนบ่
อืม ครับ
ยิงดู อืม กบน้อยปีนี้ ใช้เดือนมันก็มาเด้พี่น้องมันก็จะหากินใส่เดือนแล้วเนี่ย <laughs> ใช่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 ได้ป่ะ ใช่ โอ้ย อันนี้คือ
ซ้ำนี่นะเป็นพี่น้องพอดีในงานฮะ
พอดีป่นใส่อันหน่อไม้สม
พี่น้องก็สิว่าคือเอาตัวน้อยแท้
มันต้องสำนี่พอดีแซ่บพี่น้องเอ้ยครับไปโตใหญ่ๆอะไรก็บ่แซ่บแล้ว มันจะกลายเป็นกบเถาแล้ว เฮาก็บ่มักแล้วผู้ใดเนาะอะนะ ผู้ใดยังโคมมาทางนี้เนาะ พี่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 เฮ้ยมานะพี่ใจ พี่พี่ใจมาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่ โคมมาแล้วโคมมาแล้ว เขาจะสิมาญาติญาติกบเฮาแล้วนี่ ใจมาพี่ มาตัวนี้แน่นี่ มาไว้มาไว้ เอา ไปซ้ำ หื ตัวบักใหญ่นี่
โอ้ยในป่าคุบอยู่เนี่ย มีอะไรมันไปอ่ะมันแค่แล้ว
เน่ บ่ได้ซ้ำ
อยากให้พี่น้องเบิ่ง
อยากให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้กินกบตัวนี้ซ้ำ <laughs> ไปแล้ว เห็นโคมผู้ใดน่าเยื่องมันเลยนี่
แต่เช้านี้
ไผแน่ ไผน่ะ ไผน่ะหือ ไผน่ะ ไม่
นี่เป็นนายแต่นักจับหมายเรื่องฉันเนี่ยแต่ชอบค่ะ
ไม่มีผู้ตอบ
อ่าก้อย
ไปแล้วบัด จะเห็นวับวับวะ
เอาใช่มาก
อืมก็แม่นแหละ <laughs> หมอใจเร่งๆไปใส่แล้วพี่น้อง เพิ่นพาไปใส่ยังอะนะ กึบไม่ใช่ไม่ใช่ อืมบ่ใหญ่สมองขอเห็นช้ำตัวนั้นสำสองนิ้ว
ของเขาบ่บ่เล่นง่ายไปได้พี่น้อง นี่แต่ว่าเขาเห็นเหมือนกันเบิด ปกติเดินอยู่หลายๆ
อืม
ไม่อื่นก็เห็นเลยแหละ
สิเกี่ยวไปหน้าน้องดำนะเฮาก็สิขึ้นเลยพี่น้อง ขึ้นทั้งทางใหญ่ทั้งครัวพุ่นแหละ เมื่อเมื่ออาบน้ำนอนก่อนพี่น้องเอ้ยหนาวแล้ว นายโย ฝนก็ตก ที่แต่เฮาถือคันจองมาพี่น้องเอ้ย ถือมาพอได้ถ่ายคลิป
ขา เดี๋ยวกันพ้นกับขา ขากับขาแรกๆนี่มันเหมือนกัน นี่
ยายเงิงเพิ่นว่านางเพิ่นว่า ไปเยื่องมึงดูเพิ่นว่ากบน้อยอยากกินเสป่นเสหน่อไม้สมเพิ่นว่า เออลืมเพิ่นบ่ได้ป่นเสหน่อไม้สมอยากกินป่นซื่อๆ แต่ว่าซาวซุยเพิ่มไปว่าใส่หน่อไม้สมเนาะแม่บ่เราอะ พิษกระเพาะเรา <laughs> พอได้ป่นยามมื้อเช้านางไปเยื่องมึงดูฝนตกแล้วอะ ก็ได้จัดตามคำขอ อยู่ปากซองบ่ฮู้ว่าจักมีหรือบ่พี่น้องเอ้ยอยู่ตลาดปากซอง
ไปเดินบุก
ฮะ
เดินบุก
ไปเดินตัวไหนอีก
เดิน เดินยายดำเจ๊ดำ
จังเกี่ยวขึ้นทางนั้น ไป เฮ้ย พี่น้อง น้ำหวยหลวงหวยคันตกแห้งทั้งคืนนี่ มีวางน้ำแต่แกงได้พี่น้องเลย แต่แกงแต่แท้ ทีนี้ก็ยังหลวงหวยเลย
มันไม่ยุ่งมันยุ่ง
ฮะ
มันยุ่ง
มายุ่ง
มันยังไง
ช้าเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> อันนี้นั่งอยู่ จริงจริงจริง จริงจริงจริงเอ๊ะเอ๊ะ จริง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 เอ๊ะเอ๊ะ
ไปเลย ไปถ่ายเห็นไหม
เอ้า ใครพามาสอดพี่เลย ไพ่อะนะ โมแมน
อันน้องเดือด
เพิ่นทำเพิ่นเงียบเนาะมาขามอยู่มันมาเจอกันอยู่พี่
ขั้นน้องเลย
ได้บ้า ภัยใจ
ยักษ์ไป
ไพ่
เวที
ฮะ
เวที
ตอนเฮาก็มาหอดน้องน้องดำแล้วเรียบร้อย เฮาก็สิเมื่อละบาดนี้พี่น้อง เมื่อแล้ว
น้องอยู่ที่
มาพี่น้องมาพี่น้องเบิ่งแน่ ได้ป่นให้แม่ยายเงิงแล้ว คันเพิ่นอยากก็เฮาต้องหาให้เพิ่นให้มันทันเนาะ <laughs> หาให้มันทันป่นเช้า เป็นได้เบาใจ คือจะเก็บใส่เก็บใส่เนาะ มันไปทางไหนเบิด ก้นขี้กับของใหญ่บ่ หรือว่ากับของกินกบบ่
เนาะเนาะ
อืมพี่น้อง เฮาก็สิได้เมื่อแล้วบาดนี้
เนาะเนาะ
แต่ยังบ่ทันลาดอกพี่น้องย่างเลาะไปซะก่อน
คือบ่ คือบ่มีกบจริงๆ
บ่มีแล้วมันมีผู้เยื่องอยู่ เขาเจ้าก็เก็บเอาไปหมดแล้วเด้
อืมดำซื่อๆนี่ ไปเฮาไปเบิ่งเดินหน่อย
ปะ ไปเบิ่งเดินนั่นแหละตามทางเมื่อได้บัดนี้เนาะ หนทาง โอ้จุจุจุ โอ้อืมนั่น ดีนะเบรกดี คันบ่สั้นแหละแขวเฮีย
เดินน้องดำนี่บ่มีกบพี่น้อง
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง